สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอสิเกา บริหารงานโดย นางสาวจุฑามาศ แก้วมี วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน นางสาวจุฑามาศ แก้วมี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสิเกา เข้าร่วมโครงการพัฒนากฎหมาย พัฒนาศักยภาพบุคลากร และการขับเคลื่อนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตของสำนักงาน กศน.ณ ห้องประชุมแก้วสมุย สุราษฎร์ธานี หนึ่งถึงสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวขวัญชนกช่วยชนะ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานวิทยาศาสตร์ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาตรัง นางสาวจุฑามาศ แก้วมี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสิเกา ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม และพรีเมียมพลัส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรม โรงเรียนเครือข่าย สรร ณ โรงเรียนบ้านห้วยตอก เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา ภัทรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอสิเกา โครงการค่ายอบรมเชิงปฏิบัติการ การถอดบทเรียน การเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอย่างพอเพียง กับฐานการเรียนรู้ระยะที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ ฐานการเรียนรู้การทำเครื่องแกงทำมือ แกงพุงปลา ฐานเรียนรู้การทำสมุดเล่มเล็ก ฐานเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ฐานเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักแห้งจากเศษวัสดุธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้การทำก้อนเห็ดนางฟ้า การถอดบทเรียนการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอย่างพอเพียงกับฐานการเรียนรู้ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด บริเวณสามแยกปากเมง การศึกษาแห่งการเรียนรู้เพื่อถอดบทเรียนจากสถานที่จริงของนักศึกษากศน.
ซักซ้อมความพร้อม โครงการค่ายอบรม เชิงปฏิบัติการ การถอดบทเรียนการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงกับฐานการเรียนรู้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจุฑามาศแก้วมี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิเกา ร่วมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ด้านงบประมาณ การเงินบัญชีและพัสดุ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจุฑามาศแก้วมี พร้อมด้วยข้าราชการครู และครูกศน.ตำบล ร่วมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบห้องเรียนเสมือน ตรังเลิร์นนิ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ณ โรงแรมธรรมรินทนา ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการดูแลอนามัยในชีวิตประจำวัน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาไม้แก้ว ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการจัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้ สู่โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงน้ำตกอ่างทอง หมู่หนึ่ง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการสังคมและชุมชน